สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ กระแสดราม่า ครั้งนี้นะครับหลังจากที่อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังเนาะ ได้ออกมาโพสต์ ค่อนแคะ ในลักษณะที่อาจจะตำหนินิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นที่พึงประสงค์ของบรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ มันเป็นธรรมดานะครับรักใครชอบใครก็แล้วแต่คนคนนั้นนะครับ คนไหนที่เขาไม่ชอบเราทำดีแค่ไหนทำดียังไงเขาก็ยังตำหนิเราอยู่นั่นแหละครับใช่ไหมครับ FC หากศิลปินท่านใดที่เรารักเราชอบเขาชื่นชอบเขานะครับเขาจะร้องยังไงเสียงจะเป็นยังไง เราก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังให้ความรักแก่เขานะครับเช่นเดียวกันกับ นักแต่งเพลงอาจารย์ท่านนี้เนาะที่ได้วิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นของท่านเนาะแต่ว่าความคิดเห็นของท่านนะมันไม่ถูกใจบรรดา FC ต่างๆนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ศิลปิน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนี่ก็ต้องยอมรับ กระแสตอบรับนะครับกระแสกลับคืนนะครับหลังจากที่อาจารย์ท่านนี้ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ โพสต์เนาะ กระแสนี้ก็ทำให้บรรดา FC ต่างๆนี่ถล่มทลายเยอะแยะเลยนะครับเข้าไปถล่มผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่มีบรรดา FC ต่างๆที่เข้าไปถล่มนะครับแอปฟ้านะครับ TikTok ก็มีเนาะ แต่ว่าสิ่งที่กระแสดราม่าของอาจารย์ท่านนี้นะครับมันก็เข้าหูพ่อยุทธเนาะ พ่อยุทธซึ่งรักลูกสาวคนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับรักน้องอุ๋งอิ๋งอย่างมากเลยถึงกับทนไม่ได้นะครับต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับพูด แทนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ของเรานะครับนักร้องไม่ว่าใครก็ตามนักร้องที่ ศิลปินที่มีชื่อเสียงดังๆนะครับเขาก็จะร้องเพลงในลักษณะแนวทางของเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะร้องได้ทุกแนวได้เช่นกันเช่นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แม้กระทั่งนักร้อง ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตเขาก็ไม่สามารถที่จะร้องในสไตล์ ลูกกรุงหรือว่าลูกทุ่งได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขาร้องในสไตล์ของเขาเขาก็โด่งดังนะครับ แต่การวิพากษ์วิจารณ์ ของอาจารย์ท่านนี้เนาะทำให้พ่อยุทธนี่ เกิดรู้สึกว่ามันขัดใจนะครับขัดใจความคิดของอาจารย์ท่านนี้ไม่ถูกเสมอไปนะครับพ่อยุทธก็ได้ออกมาพูดถึงศิลปิน ที่โด่งดังนะครับเสียงก็ไม่ดีเลยไม่เพราะเลยนะครับอย่างเช่นชายเมืองสิงห์เนี่ยเสียงเขาก็ไม่ใช่ดีอะไรทีแต่เขาร้อง ในแนวทางของเขานะครับสำหรับชายเมืองสิงห์นี่ก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับเขาก็ร้องเพลงในสไตล์ในแนวทางของเขา นะครับก็ทำให้เขาดังโด่งดังขึ้นมาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับจนเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับเสียงพูดถึงซุ้มเสียงแล้วไม่เพราะเลยนะครับแต่ว่าร้องในสไตล์ของตนเอง ก็ทำให้เกิดความเพราะนะครับฟังแล้วมันเพราะถูกหูคนนะครับ ลักษณะเดียวกัน พ่อยุทธก็ได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งก็ยอมรับนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เสียง อาจจะไม่ดี ไม่ perfect แต่ว่าใช่ว่าจะเลวร้ายเลยนะครับเสียงน้องนี่มีเสน่ห์ นะครับเสียงน้องมีเสน่ห์ เอกลักษณ์ของตนเองนะครับมีเอกลักษณ์คนที่ไม่ชอบน้อง มีอคติกับน้อง ยังไงเขาก็ไม่ชอบเขาก็จะติอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่รักน้องยังไงก็โอเคนะครับแต่พูดถึงหลักความจริงแล้วถ้าหากน้องอุ๋งอิ๋งเสียงไม่ดีเสียงไม่เพราะ น้องคงไม่กวาดรางวัลมาตั้งแต่เด็กๆนะครับชนะเลิศ ได้รับถ้วยรางวัลเยอะแยะเลยตั้งแต่ระดับประถมนะครับ FC ทุกท่าน หากน้องไม่เจ๋งจริงนะครับน้องก็คงไม่อยู่ถึงจุดนี้จนปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็การวิพากษ์วิจารณ์ของบุคคลทั่วไปเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลทั่วไปเนาะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองก็เป็นศิลปินเป็นบุคคลสาธารณะนะครับย่อมจะต้อง รับคำติฉินนินทาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ ในเชิงต่างๆได้นะครับถ้าหากมันไม่หนักบ่ากว่าแรงไม่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ก็ต้องยอมรับในจุดนั้นนะครับ คนวิพากษ์วิจารณ์ก็เช่นเดียวกันนะครับในเมื่อวิพากษ์วิจารณ์ออกไปแล้วสู่โลกโซเชียลแล้วนะครับท่านก็ต้องยอมรับกระแสตีกลับด้วยนะครับเพราะว่ามันมีคนรักคนชังศิลปินอยู่นะครับคนที่ชื่นชอบศิลปินเขาก็ต้องกลับไปถล่มท่านนะครับดังที่ผมไปเห็นไปอ่านเจอ ในช่อง YouTube ต่างๆ Facebook ต่างๆนะครับมีคอมเมนต์ FC ถล่ม อาจารย์ท่านนี้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นสีสันนะครับ เราก็ลองไปฟังพ่อยุทธพูดถึง ทัศนคติของท่านนะครับเกี่ยวกับการที่อาจารย์ดังวิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับว่าพ่อยุทธจะพูดยังไงนะครับ
อะไรไหม
ก็อยากจะพูดเรื่องหนึ่ง หลายมือแล้วล่ะฟังข่าวฟังประเด็นมากหลายมือหลายเว้นแล้วอยากจะ
มื้อวานนี่ล่ะ
ใช่ก็อยากจะออกมาพูดสักหน่อยในแนวทางของผมเอง นะครับก็เรื่องประเด็นร้อนเนาะประเด็นร้อนที่อยู่ในโซเชียลกันเกี่ยวกับวงสาวน้อย โดยเฉพาะเกี่ยวกับลูกสาว ปกติแล้วผมว่าสิบ่เว้าเด้ผมว่าสิบ่เว้า ก็จะปล่อยให้กาลเวลาเป็นผู้พิสูจน์ไปเรื่อยๆแต่นี้ด้วยความจำเป็น เรื่องยังพี่น้องวะเรื่องยังมีติ
เรื่องหยังล่ะเฒ่า
เรื่องขออนุญาตเอ่ยถึงแต่บ่เอ่ยน้ำดอกเนาะเรื่องประเด็นที่ ครู ผู้หนึ่งถือว่าครูเนาะเป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียง ออกมาวิจารณ์วิเคราะห์ ลูกสาวนะครับแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าทั้ง ทั้ง FC แฟนคลับ เข้าไปคุยกัน พ่อยุทธก็เข้าไปเบิ่ง
ผู้เพิ่นฮักลูกสาวเนาะ
แม่น ก็เลยเข้าไปเบิ่ง ถามว่าอาจารย์เราเว้าถูกบ่ เราเว้าถูกหมดซุแนว เราก็บอกถึงหมดซุแนวตามแนวทางของเราแต่เรามาในคิดในส่วนของเราบัดทีนี้ ในส่วนของเราเราก็ต้องมีแนวคิดคือกัน ว่าศิลปินเสียงดี แต่บ่ดังก็มี
ศิลปินเสียงดีมีอยู่เยอะ
มีอยู่เยอะนะครับศิลปินเสียงไม่ดี
แต่ มีเยอะ
ก็มีเยอะ
แต่
แต่ก็มีชื่อเสียง การสิเปรียบเทียบก็ คือว่าลูกสาวล่ะเนาะ ขอโทษขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อ นะครับขออนุญาตพิเคราะห์ในส่วนนี้คือกันในแง่ของพ่อยุทธคือกันเด้พ่อยุทธก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทุกๆช่องที่เข้ามากระแสเป็นจังได๋แน่
พ่อยุทธก็ขอออกมาเว้าแทนลูกสาวบางเทื่อเนาะ
ออกมาบอกแทนลูกสาว เนาะแม่นออกมาบอกแทนลูกสาวคือกัน
เพราะว่าลูกสาวก็เว้าบ่ได้เป็นเด็ก
บอกบ่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดด้วย
น้อย เป็นศิลปิน
ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดด้วยพ่อยุทธก็เคยบอกเราอุ๋งอิ๋งไม่ได้เสียงดี อุ๋งอิ๋งไม่ได้สวย อุ๋งอิ๋งไม่ได้ มีอีหยังที่พิเศษ perfect ก็ศิลปินผู้อื่นไป แต่ผมก็ยังบอกคือว่าเสียงมัน มีมนต์สะกดในตัวของนางเอง เสียง ก็อาจจะผมก็ยังบอกว่าขึ้นสูงก็ ขึ้นมาสุดคือว่าล่ะลงต่ำก็ลงมาสุดแต่จะมาเปรียบเทียบในข้อหนึ่งบุญบารมีของน้องมันต่างกันอย่างที่ภูมิคุ้มกันอย่างที่บอก มันก็ต่างกัน
วาสนามันไม่เหมือนกัน
แม่นวาสนามันเหมือนกันคืออาจารย์ละวานล่ะเนาะอาจารย์ละวา ศิลปินก็มาดูแล้วก็งั้นๆประมาณนี้เนาะ อาจสิบ่ได้ว่าแต่ว่าความหมายก็อยู่ประมาณนั้น ผมไปมักคอมเมนต์หนึ่งไหม
คอมเมนต์ใด
คอมเมนต์ที่บอกว่าศิลปินคนนี้ ยกตัวอย่างจังศิลปินแห่งชาติ พ่อครูชายเมืองสิงห์ ก็เห็นขึ้นแล้วว่า เราไม่ได้เสียงดีนี่เมียพี่มีชู้ คนรู้กันทั่วก็เสียงออกดังเนี่ย แต่ทำไมพ่อครูถึง ดังล่ะ มันก็อยู่ที่เพลงและวาสนาของคนเราเหมือนกัน อุ๋งอิ๋งคือกันที่พ่อครูว่า ก็เสียงดีแต่ยังมีตัวซอยอยู่ในห้องอัดห้องส่งมันก็เป็นเอกลักษณ์
ไม่ใช่นะขนาด แม่ติงเนาะ เอ้า เพลงนี้อุ๋งอิ๋งก็ร้องม่วนแท้
แค่นั้นเนี่ย
แต่มันก็เป็นบางเพลงเด้
แต่ก็ บอกลูกสาวคือกันแม้กระทั่งศิลปินทุกคนพ่อยุทธก็ว่า ในเพลงบางเพลงผมบอกว่าผมบ่แพ้ผู้ใดคือกัน แต่มันทุกคนไม่ได้ถนัด
ทุกเพลง
ทุกคนทุกเพลง ไม่ได้ถนัดทุกเพลงก็เหมือนอุ๋งอิ๋งครับบอกอุ๋งอิ๋งจะร้องได้ทุกเพลงทุกแนวบ่พ่อยุทธก็ค้านคือกัน มันจะเป็นเพลงที่ถนัดของแต่ละคน
ถนัดใครถนัดมัน
แม่นบ่ ท่านถามว่าอุ๋งอิ๋งเสียงบ่ดีไปดูประวัติย้อนหลังอุ๋งอิ๋งคว้ารางวัลมาตั้งแต่ป.ไหน
อืม
แม่นบ่ ก็แสดงว่านักเรียนระดับชั้นประถมมัธยมที่แข่งขันกันมา นั่นก็ชนะมาเกือบทุกสนาม
ถ้านางไม่เก่งพอก็ไม่ได้รางวัลเลยล่ะ
ก็บ่ได้ที่หนึ่งแม่นบ่ได้ทั้งรางวัลบ่ได้ชนะเลิศ